ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง วัวผี ในช่วงตอนกลางวันวันนั้นเกิดมีฝนตกลงมาอย่างหนัก แม้จะตกอย่างหนักแต่ก็ตกเพียงแค่ครู่เดียว ซึ่งก็ถือกันว่าฤกษ์ดี จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ แต่ถนนหนทางนะสิท่าทางมันจะแย่หนักเพราะตามธรรมดามันก็แย่อยู่แล้วนี่มันก็เลยกลายเป็นขี้โคลนไปซะหมด แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคหนักหนาอะไรที่เราจะเดินฝ่าฟันไปไม่ได้ ฝนตกประมาณหนึ่งทุ่มแล้วมันก็หยุดตกและเพียงไม่นาน เพื่อนของเราก็คือเจ้าเจิดมันมาเรียกเรา
พูนเอ้ยไอ้พูน พูน
อ้าวเจิด มาแต่หัววันน่ะ ฮะ มีธุระอะไรเหรอ
ก็นี่มันกี่ทุ่มมาละเว้ยฮะ นี่มันทุ่มกว่าๆแล้วใช่ไหม แล้วนี่เองยังไม่เตรียมตัวอะไรอีกเหรอฮะ
<laughs> ก็ว่าจะอาบน้ำอยู่นี่ละพอดีเอ็งมาเรียกข้าซะก่อน
แหมทำเป็นใจเย็นนะไอ้พูนนะ
เอ้า แล้วทำไมจะต้องรีบร้อนด้วยล่ะวะ หมู่บ้านบางขามมันก็อยู่แค่เนี้ยทำเป็นไม่เคยไปไปได้
ข้าไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเองดีวะ
ฮะ <laughs> ข้ารู้ว่าเองพูดถึงอะไรนะ
อ้าวรู้แล้วทำไมมาทำเป็นใจเย็นอยู่ได้วะพอดีพอร้ายนะหมามันคาบไปกินเท่านั้นเองเว้ย
เฮ้ยของอย่างนี้มันบังคับกันไม่ได้นะถ้าเขาชอบเราเขาก็คงไม่ไปพูดคุยกับผู้ชายคนอื่นแน่ ข้าขอแต่ให้เองจำเอาไว้อย่างเดียวเท่านั้นน่ะนะ
จำอะไรวะไอ้ภูนะ
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเว้ยเชื่อเหอะไอ้เจิดรายไหนรายนั้นตายสนิท เรารู้ว่าเจ้าเจิดเพื่อนเรามันหมายตาสาวในหมู่บ้านบางขามเอาไว้คนหนึ่ง มันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาดเลย แต่แม่สาวของมันดูไม่มีทีท่าว่ามันจะชอบเจ้าเจิดเลย ถึงอย่างนั้นเจ้าเจิด มันก็ยังมีความหวังว่า จะทำให้สาวเจ้าในหันมาชอบมันให้ได้ พอทุ่มครึ่งเรากับเจ้าเจิดก็พากันออกจากบ้าน เราก็มาปรึกษากันว่าจะเดินทางไปยังไง จะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปก็ไม่ได้เพราะถนนหนทางมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อแถมเต็มไปด้วยขี้โคลน เราจึงตกลงกันว่าจะเดินกันไป แล้วเราสองคนก็เดินกันไปเรื่อยๆยังไม่รีบร้อนอะไรมากนัก จนกระทั่งถึงหมู่บ้านบางขามเจ้าเจิดก็พาเราดิ่งตรงมายังบ้านสาวที่มันหมายปองอยู่ พอถึงบ้านก็ปรากฏว่าเจ้าหล่อนควงคู่ไปกับไอ้หนุ่มคนอื่นซะแล้ว เราเห็นเจ้าเจิดซึมไปเลย มันไม่สดใสร่าเริงเหมือนทีแรก และแล้วบ้านหมอลำเพลิน ก็คือจุดหมายใหม่ของเราสองคน เพราะเสียงแคนที่แว่วมา ฟังแล้วมันเร้าใจเหลือเกิน เออ ซึมไปเลยนะเองไอ้เจิด
<laughs> ในที่สุดหมามันก็คาบเอาไปกินจนได้อะ
เองไม่ต้องไปเสียใจนะไอ้เจิด ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกเว้ย
มันก็จริงของเองนะ แต่ข้าก็รักคนคนนี้มากเสียด้วยสิ
เมื่อเขาไม่รักเรา เราจะไปเสียเวลารักเขาอยู่ทำไม สู้มองหาคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอวะ
แต่ว่าตอนนี้ มันมองยากว่าเพื่อน เอ่อขอข้าทำใจสักระยะหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะ
ก็ตามใจเองนะ เออนี่เจิด ข้าว่าเราไปดูหมอลำเฉยๆมันไม่ค่อยสนุกเลย เราไปซื้อเหล้ามากินกันดีไหมล่ะฮะ
<laughs> ก็ดีว่าแก้เซ็งด้วย ข้าเห็นด้วยว่า
เหล้ามันช่วยทำให้บรรยากาศในการดูหมอลำของเรามันคลึกครื้นขึ้นมาได้ เจ้าเจอก็เริ่มดูดีขึ้นด้วย มันหายซึมเศร้าแล้ว มันคงจะพอทำใจได้แล้วล่ะ กะเวลาประมาณสักตีสามเรากับเจิดก็จะพากันเดินกลับบ้าน ความจริงหมอลำเพลินนั้นเขาเล่นกันจนถึงสว่าง แต่เรากับเจ้าเจิดมีงานต้องทำกัน เราก็เลยต้องรีบกลับ ระหว่างทางเราสองคนเดินกลับบ้านมันก็มืดเอาการอยู่เหมือนกันละ มีเรากับเจ้าเจิดเท่านั้นที่กำลังเดินดุ่มๆอยู่ในความมืด คนอื่นๆนั้นเขาก็ยังไม่กลับกัน เราเดินออกมาจากหมู่บ้านบางขาม เดินมาได้สักกิโลเห็นจะได้ ฉับพลันนั้นก็มีเสียงหมาหอน โหยหวนแว่วมาไกล แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งที่แทรกขึ้นมา มันเป็นเสียงของวัว วัวตัวนั้นมันร้องดังมากๆ เออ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 ไอ้เจิดไอ้เจิด เอ็งได้ยินเสียงอะไรเหมือนข้าไหมวะ
เออเสียงอะไรวะ เสียงหมาใช่ไหมเสียงหมาหอนใช่ไหม
ถ้าหูข้าไม่ได้แว่วไปเองนะ ข้าว่าข้าได้ยินเสียงวัวร้องว่ะ
เฮ้ย คงจะเป็นวัวของชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะ เอ็งอย่าไปสนใจเลยนะ กลับบ้านเราดีกว่า กลับบ้านกันเถอะ ถึงจะเจออะไรมา กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเรารักยังรออยู่
ไอ้เจิดไอ้เจิด สองข้างทางนี่ก็เห็นเมทุ่งนากับป่าละเมาะทั้งนั้นน่ะนะ ไม่เห็นจะมีบ้านคนสักหลังเลย
เสียงวัวที่มันร้อง มันอาจจะหลบอยู่หลังป่าละเมาะก็ได้นะไปเถอะ รีบเดินต่อไปนะข้าจะร้องเพลงของข้า กลับบ้านดีกว่าไปหาคนที่เรารัก ไปหาที่รักของเราที่บ้านดีกว่า
แล้วเจ้าเจิดมันก็หำเพลง เอามือกอดคอ ร้องเพลงเดินต่อไป เราเดินไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่เรากับเจ้าเจิดก็เห็นวัวตัวหนึ่งมันยืนอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ มันเป็นวัวตัวใหญ่มาก เราคิดว่ามันคงจะเป็นวัวพันธุ์ของใครที่หลุดออกมาเป็นแน่ นั่นไงเจ้าเจิด วัวที่ว่า เห็นไหมนั่นมันยืนอยู่นั่น
ไหนเออข้าเห็นแล้วเห็นแล้ว เออแล้วอ้าวเอ็งจะไปไหนวะนั่น
เอ้า ก็ไปดูมันซะหน่อยไง ยังไงซะเราก็จะได้พามันไปส่งเจ้าของ ข้าคิดว่ามันคงจะเป็นวัวคนแถวนี้นะหรือไม่ก็เรากลับไปที่งานให้เขาประกาศหาเจ้าของวัวดีกว่า
เฮ้ยไอ้ไอ้พูนไอ้พูน ข้าว่าอย่าทำตัวเป็นพลเมืองดีนักเลยนะเจ้าของมันไม่อยากดูแลให้ดีนี่หว่า ปล่อยให้หลุดออกมาได้ก็ช่างหัวมันเถอะ พอรู้ว่าวัวหายมันก็ออกตามหากันเองนะล่ะเว้ยไม่ต้องไปบอกประกาศอะไรเลยนะเสียเวลา
เอ๊แต่ว่ากว่าจะเจอมันก็อาจจะถูกขโมยไปเชื่อแล้วก็ได้นะสงสารมัน นะเจิดช่วยกันหน่อยเราก็ชาวไร่ชาวนาเหมือนกันนี่ มีอะไรจะพอช่วยเหลือได้มันก็ต้องช่วยกันเด้จริงไหมวะไอ้วัว ฮะหรือว่านางวัวที่รัก
จริงจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจิด หูของข้าได้ยินเออเออวัวพูดได้ว่ะ
<laughs> อย่ามาทำเพี้ยนกับข้านะไอ้พูน ถึงข้าจะเมาก็จริงนะก็ไม่เชื่อเด็ดขาดว่าวัวมันจะพูดได้
แต่ข้าข้าได้ยินจริงๆนะเว้ยเต็มเต็มสองหูเลย
อย่ามาหลอกข้าไอ้พูนนะอย่าหลอกข้าเด็ดขาดข้าไม่เชื่อเองหรอก เองจะจัดการยังไงกับมันก็รีบๆทำซะนะข้าเสียเวลามากแล้ว
เออเออก็ก็ก็ได้เออ
แต่ เองจัดการคนเดียวนะข้าขอตัวไปก่อนนะไอ้พูนนะข้าไม่อยู่ละ
เฮ้ยเอ็งจะไปไหนวะ
ข้าขอเดินกลับไปบ้านคนเดียวแล้วกันเอ็งอยู่นี่ก็อยู่ไปข้าไปอ่ะข้าเมาอ่ะ
เออก็ได้ แล้วกลับไปให้ถึงบ้านแล้วนะเอ็งอย่าไปแวะที่ไหนนะเว้ย ในที่สุดเรากับเจ้าเจิดก็ต้องแยกทางกันเรารีบจูงวัวตัวนั้นกลับเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อจะตามหาเจ้าของวัว ที่คอของมันมีเชือกผูกติดมาด้วย เราก็เอาเชือกนั่นแหละจูงมัน ซึ่งมันก็ยอมเดินตามไปแต่โดยดี เดินไปได้ประมาณสักสองร้อยเมตรเราก็ได้ยินเสียง
พี่จ๋า จะไปไหนเลยจ๊ะ
เออก็จะไปหมู่บ้านบางขามนะสิเอ้ยแล้วเอ้ยแล้วแล้วใครใครมาถามเราเนี่ย เราหันกลับไปทางด้านหลัง มันก็มีแต่ความมืดและก็มีเจ้าวัวตัวนั้นยืนอยู่ นอกจากนั้นเราก็ไม่เจอใครอีกเลย แล้วเสียงที่พูดเมื่อตะกี้ มันดังมาจากทางไหน ใครเป็นคนพูดวะ เราคงเดินตรงไปข้างหน้า อืมค่ำคืนนี้มันเป็นยังไงนะ ทำไมหูของเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆขณะที่เราเดินเสียงหมาหอนก็ยังแว่วตามมาไม่ขาดระยะ
พี่จ๋า พี่จะเดินไปถึงไหนกันจ๊ะ ฉันเมื่อยแล้วนะ
อ๋อไม่เลยจ้าถ้างั้นหยุดพักผ่อนก็ได้เอ๊ะอุ๊ยอุ๊ยอ้าวแล้วนี่เราเผลอต่อไปอีกแล้วเอ๊ะแล้วเสียงใครกันน่ะเออ เราหันกลับไปมองอีกครั้งมันก็เหมือนเดิมคงมีความว่างเปล่าเหมือนเดิมไม่มีใครเลยนอกจากเราและวัวตัวนี้ เราก็เลยหันมาจ้องหน้าวัว ก็เห็นมันก็กำลังจ้องหน้าเราอยู่เหมือนกัน เราเองมีความรู้สึกว่าสายตาของมันที่จ้องมองเรานั้น มันเหมือนสายตาของคนชัดๆ <laughs> เอาว่าไงไอ้วัวฮะเมื่อกี้ใครพูดวะ เอ็งเห็นหรือเปล่า
ก็ฉันนี่แหละที่พูด
เออ นี่ วัววัวพูดได้
ใช่ ฉันพูดได้ แล้วฉันก็เมื่อยด้วยล่ะ แล้วพี่จะพาฉันไปไหนเหรอเนี่ย
เอออะไรกันวะวัวพูดได้ มันมันจะเป็นไปได้ยังไงโอ้ยมหัศจรรย์จริงๆเลยเอออย่างนี้ถ้าเอาไปออกงานวัดคงรวยอื้อซ่าเลย โชคดีจริงๆไอ้พูนเอ้ย
<laughs> แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอาไปออกงานวัด แล้วจะมีใครดูหรือจ้าพี่
แล้วแล้วเป็นยังไงอ่ะ
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้สิพี่จ๋า
แล้วแล้วทันใดนั่นเอง ร่างของเจ้าวัวมันก็แปลเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปในทางที่ทำให้เราต้อง ถึงกับหวาดผวาเพราะเจ้าวัวตัวเมียตัวนี้นอกจากมันจะพูดได้แล้ว มันยังแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เปลี่ยนส่วนหัวของมันค่อยๆกลายเป็นหัวคน ที่มีใบหน้าเน่าเฟะน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มส่งกลิ่นเหม็นเน่าเราเองถึงกับจ้องมองไม่กระพริบตาเลยทีเดียว เราถึงกับจ้องมองอย่างสยดสยอง เรียกว่าเกือบจะช็อกก็เป็นไปได้ แข้งขาของเรามันแข็งไปหมดแล้ว มันขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไม่ได้เลย
<laughs> เป็นยังไงละไอ้พูน อย่างเงี้ยออกงานวัด แล้วจะมีคนดูไหมวะ
เออเออ
<laughs>
เออนี่นี่มัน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 เออเออ
<laughs> ดูแล้วมันเป็นยังไง เอ็งอยากดูอย่างอื่นอีกไหมล่ะ
เออมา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 ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
ดูแล้วก็ดูอีกสิ ดูสิ
เออ
ดูสิ
เออเออ
<laughs>
เออไม่ดูไม่ดูไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วโอ้ไม่ดูแล้วโอ้อยู่ไม่ได้แล้ว รีบเผ่นก่อนดีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย พผีหลอกช่วยด้วยครับผีหลอกครับ ตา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  ตาตาช่วยช่วยช่วยฉันด้วยจะเจอวัวผี จะเจอวัวผีตาช่วยฉันด้วยโอ้มันน่ากลัวมากมันหลอกฉันตาตาผีผีผีมันปลอมเป็นวัวมันมีหน้าเป็นผี หน้าของมันเน่าเละเทะตาฉันกลัวกลัวกลัวแล้วกลัวแล้ว ตาช่วยฉันด้วย เออเอ็งนี่มันโชคร้ายจริงๆไอ้พูนเอ้ยนางวัวผีตัวนี้นะมันหายไปนานแล้วนะแล้วนี่เอ็งไปทำยังไงเขาว่ามันถึงได้โผล่มาให้เอ็งเห็นได้นะฮะ ฉันฉันฉันไม่ได้ทำอะไรนะตา ฉันก็ไปเจิดแค่เดินผ่านมาทางนี้เท่านั้นเองแล้วฉันก็เห็นมันยืนอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ เออเส้นทางเส้นนี้ตอนกลางคืนนะเขาไม่มีใครเดินผ่านกันหรอก มิน่าล่ะตอนนี้ฉันกับเพื่อนเดินกลับถึงได้ไม่เห็นมีคนเดินผ่านแม้แต่คนเดียวและนางวัวผีตัวนี้ มันเออมันมาได้ยังไงล่ะตา เออ เมื่อก่อนนั้นที่ดินแถวนั้นนะมันเป็นที่ของยายแก่คนหนึ่ง แกน่ะเป็นคนดีมีฐานะอาชีพของแกนะฆ่าวัวขายทีนี้วันหนึ่งแกก็ถูกกรรมตามสนองถูกวัวที่แกคิดจะเอาไปชำระเพื่อเอาไปขายนั่นแหละ ถูกมันขวิดตาย ตายตรงที่ที่เอ็งเจอวัวนั่นแหละไอ้พูนเอ้ย ก็แสดงว่าวิญญาณของมันคงอาฆาตแค้นไม่ไปผุดไปเกิด มันถึงคอยจ้องมอง คอยล้างแค้นคอยเอาคืนจากผู้คนที่อยู่แถวนั้น เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เอ็งจำไว้เลยอย่าได้ไปที่นั่นเด็ดขาดไม่ต้องเดินผ่านไปอีกเข้าใจไหมล่ะ ครับตา ผม ผมจะไม่ไปที่นั่นเด็ดขาดและผมจะจะไม่ดื่มผมจะไม่เมาอีกแล้วตา ผมกลัวแล้ววัวผี ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวาตอนวัวผีจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไปขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ